สวัสดีมากครับ พบกับ Mix ใน in the Mix online นะครับผมวันนี้นะครับ Mix ก็จะมาแกะกล่องกระเป๋าใบแรกนะครับจาก brand ที่ Mix ไม่เคยซื้อมาก่อนเลยนะครับแล้วก็จะบอกว่าเป็นอีกใบหนึ่งครับที่พิเศษมากๆส่งท้ายปีเลยนะครับผมและนี่ก็คือ brand Balenciaga
ไม่ใช่
ฮะ ไม่ใช่เหรอ
หมุนสิหมุนหมุน
อ๋อ เอาใหม่นะครับและนี่ก็คือ brand Gucci
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ฮะ
หมุนหมุนตรงกลาง
และนี่ก็คือ brand Gucci Balenciaga มาเริ่มสนุกกันตั้งแต่เปิดตัวถุงกันเลยทีเดียว ถุงใบนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่มี 2 brand ในใบเดียวนะครับผมนะ ด้านนี้เป็นของ Balenciaga นะครับสีเทาแบบนี้ และอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นสีเขียวของ Gucci นะครับเป็นสีเขียวพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลย แล้วเท่านั้นยังไม่พอ แม้แต่หูหิ้วนะครับผมด้านฝั่ง Gucci ก็จะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งของ Balenciaga ก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ นั่นหมายความว่า 2 brand นี้นะครับโคกันแบบว่าเหมือนเอาเอกลักษณ์ของตัวเองครับมาผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยนะครับผมนะ และนี่ก็คือ The Hacker Project นะครับ Gucci โคกับ Balenciaga นะครับ เราก็มาดูข้างในกันอึ๊บ นี่กล่องนี้นะครับผมที่เราได้มาริบบิ้นก็จะเป็นริบบิ้นของ Gucci เนอะสีเขียวแบบนี้ แต่ก็มี Balenciaga นะครับนะคาดมาด้วยนะครับผมพิมพ์อยู่บนริบบิ้นเลย แล้วก็กล่องเนี่ยไม่ได้เป็นสีเขียวล้วนเนอะตรงด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีเทานะครับ ซึ่งเป็นของ Balenciaga นะครับผม อยากรู้กันหรือยังว่าข้างในคืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูกันเลย เปิดยังไงเอ่ย คือใบแรกด้วยไง ใบแรกของทั้ง Gucci และ Balenciaga นะครับ ไม่เคยมีกระเป๋าของ Gucci และ Balenciaga นะครับผม เปิดตรงนี้ตรงนี้ ฮึบ อู้เอาใหม่ ฮึบ ว้าว นี่นะครับผม กระเป๋าก็จะถูกห่อ อยู่ในกระดาษอันนี้นะครับ ที่เป็นลายเดียวกับ ตัวกล่องนี่แหละสีเขียว นะ ลายเดียวกันและด้านในนี่ครับ กล่องก็จะเป็น คำว่า Balenciaga นะครับผม ชวบ ทุกคนแม้แต่ถุงผ้า ด้านหนึ่งเป็นสีเทา Balenciaga ด้านหนึ่งเป็นสีน้ำตาลของ Gucci Hello คือจะเอาทุกอย่างเลยใช่ไหมจะ co ทุกอย่างกันเลยใช่ไหม แหมทุกๆแบบว่าอุปกรณ์ก็คือเป็น Gucci co กับ Balenciaga หมดนะครับ และ ใบที่มิกซ์นะครับ เลือกมานะครับผมก็คือ เทนเทนเทน และนี่ก็คือ Jackie 1961 นะครับ รุ่น The Hacker Project ของ Gucci และ Balenciaga นะครับผม และน้อง Jackie 1961 The Hacker Project ใบนี้นะครับ ก็จะเป็น Medium Size นะครับผมทำมาจากหนังสีดำทั้งใบเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ย Gucci ก็จะมี Jackie รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็เป็นหนังเรียบๆเลย แต่ความพิเศษของ The Hacker Project นะครับ ก็คือมีลายของ Balenciaga นะครับผมโลโก้ Balenciaga คาดเต็มทั้งใบเลยนะครับนะผสมผสานระหว่างดีไซน์ของ Gucci แล้วก็โลโก้ของ Balenciaga ได้อย่างลงตัวเลยนะครับผมนะแล้วก็สังเกตนะครับความเงาของน้องนะครับผมนะถ้าเกิดมองใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นเป็นลายหนังนะ แล้วก็ตรงปริ้นนะครับผมนะสัมผัสแล้วเนี่ยมีความนูนนะครับนะสัมผัสนี่ดีมากๆเลยนะขอให้มันไม่ลอกแล้วกันนะ <laughs> แล้วก็จะมี buckle นะครับสีทองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น piston closure นะครับหรือว่าเป็นลูกปืนนะครับ ไว้เปิดปิดกระเป๋านะครับผมก็เป็นสีทองเช่นเดียวกันนี่ เวลาจะเปิดก็กดเปิดปุ๊บ ก็จะดึงออกมาได้อย่างนี้นะครับผม คือตัวล็อกตัวนี้แอบชอบมากๆเลยนะ คือแบบ ความล็อกแบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบ กึ๊บ <laughs> ชอบอะไรที่มีตัวล็อก นะ เรามาดูข้างในกัน ข้างในก็จะมีสายให้นะครับผมนะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงสายกันเลยอีกอันหนึ่งเนะว่าไว้ทำอะไรนะครับ ด้านในนะครับก็จะ lining นะครับไปด้วย cotton linen นะครับนะ แล้วก็จะมี slip pocket 1 ช่องใหญ่ๆนะครับ นี่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะมี slip pocket 1 ช่องตรงนี้ แล้วก็มี zip pocket นะครับ นี่ มีซิปอยู่ตรงนี้นะครับผม อีก 1 ช่องใหญ่ๆเลย ด้านในนี้มีอะไร care book นะครับ เอาอะไรอีกอะ ไม่รู้แหละช่างมันนะครับผม รูดซิปปิดไปก่อน ตรงซิปก็จะเป็นอะไหล่สีทองเช่นเดียวกันนะครับผม และตรงด้านในเช่นเคยเหมือนกระเป๋าทุกๆ brand นะครับผมก็จะมี tag เขียนว่า Gucci Made in Italy แบบนี้นะครับ ขนาดของน้องแจ็คกี้ medium size ใบนี้นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 35.5 เซนติเมตรนะครับผม ความสูงอยู่ที่ 25 เซนติเมตรและความลึกอยู่ที่ 4.5 เซนติเมตรนะครับผม และก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 600 กรัมนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะสามารถใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้ถือนะครับผมนะ หรือว่าจะขึ้น shoulder แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่มิกว่า shoulder แบบเนี้ยมันก็จะสายสั้นไปเนอะและความสูงของสายถึงกระเป๋านะครับผมนะก็อยู่ที่ 18 เซนติเมตรนะครับสำหรับสายสั้นอันนี้นะครับผมนะเมื่อเราสอดรูอยู่ตรงที่รูกลางนะ ตรงนี้จะสามารถปรับระดับได้ 3 รูนะครับนะ 1 2 3 นะครับผมนะ รูกลางก็จะสูง 18 เซนติเมตรนะครับ มาเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนสายอีกอันนึงนะครับผมนะ ที่เขามีให้มานะครับ เราสามารถ extend ได้นะครับผม มันก็จะยืดออกแล้วก็ยาวขึ้นนะครับ วิธีต่อสายก็คือ นำสายของ buckle ใหม่นะครับ มาสอดสายอันนี้เลย ขอใช้ที่รูกลางแล้วกันนะครับ และตัวสายอีกสายหนึ่งที่เขาให้มานะครับผมก็สามารถปรับระดับได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ระดับนะครับผมนะ ก็แบบโอ้โห เอาจริงก็ยาวนะ สามารถแบบ cross body ได้สบายเลยนะครับเดี๋ยวลองใส่ที่ รู แรกเลยแล้วกัน จะได้ยาวสุด จะได้รู้ว่ายาวสุดมันเป็นยังไงนะครับ นี่เราก็ต่อสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สายก็มีความยาวประมาณ 52 เซนติเมตรนะครับ ก็สามารถขึ้น shoulder แบบนี้ได้ shoulder แบบนี้ได้หรือว่า cross body ก็ได้นะครับผม cross body ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ว้าว ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่รู้สึกว่าใหญ่นะ แต่ด้วยความที่สีนี้นะครับ มันไม่มีใบเล็กเลยนะครับผมนะ ก็เลยแบบเอา medium size มานะครับ ซึ่งก็คิดว่า Mix มีตัวEveline ใช่ไหมที่เป็นมินินะครับของ Hermes ใช่ไหมนะ ก็มีใบนี้ใหญ่หน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับผมว่ามันจะเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ แต่แอบแบบว่าแอบเคืองตรงนี้นิดนึงอะ ตรงข้างในอะ ที่มันเป็น cotton linen อะ ไม่ค่อยชอบเลยอะผ้าแบบเนี้ย นะ แต่ก็แบบใช้ๆไปเดี๋ยวก็คงคุ้นชินกับมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ใบแรกของมิกนะครับ ทั้ง 2 brand เลยทั้ง Gucci และ Balenciaga นะครับผม คุ้มค่ามากๆ จ่ายทีเดียวได้ 2 brand อ่ะ เดี๋ยวถอดสายเก็บก่อน แล้วก็มาถึงเหตุผลที่มิกเลือกซื้อน้องแจ็คกี้ 1961 ใบนี้นะครับผมนะ เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยมิกอยากได้ตัวแจ็คกี้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เขาออกมาใหม่ๆเลยนะครับผมสีดำเนี่ยแหละนะ และด้วยความที่เห็นนายแบบใช้นะครับ มีนายแบบไทยใช้เหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นกระเป๋าที่รู้สึกว่าเป็นยูนิเซ็กซ์นะ สามารถใช้ได้ทั้งชายทั้งหญิงอะไรแบบเนี้ย ก็ทำให้เราสนใจขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้วยความทรงที่เขาเป็นแบบ hobo bag ไหมนะ ก็ดูสวยนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ซื้อตอนนั้นเพราะว่ารู้สึกว่า มันราคาสูง หนึ่งเลยนะราคาสูงแล้วแบบเป็น brand แบบเอ้ย Gucci ด้วยถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเสียเงินกับ Gucci อ่ะเราก็แบบอดทนไงไปซื้อแบบใบใหญ่ๆเบิ่มๆไปเลยดีกว่าทีเดียวอย่างนี้นะครับนะแล้วพอเวลาผ่านไปนะครับผมก็มีรันเวย์นี้ขึ้นมานะครับก็คือ The Hacker Project เนอะมิกก็เห็นในรูปแหละที่เขาโปรโมทอ่ะนะก็เห็นรูปเป็นตัว Hourglass ใช่ไหมที่มันเป็นลาย Gucci แต่เป็นทรง Hourglass ของ Balenciaga นะครับผมมีตัว B ห้อยตัวนั้นน่ะก็คือสวยแต่มันเป็นของผู้หญิง จริงๆผู้ชายมันก็ถือได้แหละแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตัว B ห้อยซึ่งแบบเราก็ไม่ได้แบบ relate อะไรกับตัว B เท่าไหร่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับตัว B นะครับเราก็เฉยๆกับใบนั้นนะครับแต่พอเห็นใบนี้นะครับผมที่แบบว่านายแบบเขาใส่ชุดสีดำใช่ไหมแล้วก็สะพายใบนี้ออกมาก็คือแบบว้าวเลยคือแบบว่าเอ้ยมันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆคือแบบสีดำอยู่แล้วชอบอยู่แล้วใช่ไหมแล้วแบบมี Balenciaga คาดอีกอ่ะมันคือแจ็คกี้ที่เราอยากได้และพ่วงกับ brand Balenciaga มาอยู่ด้วยกันนะครับผมนะทำให้เราได้ใบนี้เป็นใบแรกของทั้ง2 brand นี้เลยนะครับและอีกเหตุผลหนึ่งที่เลือกซื้อใบนี้นะครับผมเพราะคิดว่ามันอาจจะเป็น rare item ในอนาคตนะครับผมเพราะการที่2 brand ใหญ่นะครับจะมา collab กันเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากมากเลยนะครับและ Balenciaga กับ Gucci ก็เป็น brand ที่แบบ well known นะครับนะทุกคนรู้จักนะครับผมนะอาจจะอารมณ์ Louis Vuitton กับ Supreme นะครับนะราคาในอนาคตอาจจะขึ้นก็ได้นะครับแต่ก็อาจจะไม่เท่ากับ Louis Vuitton Supreme หรอกนะและหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมมิกซ์ถึงเลือกซื้อใบนี้นะครับทำไมถึงไม่เอา Hourglass ที่แบบคนแย่งกันคนนิยมกันนะครับผมบอกตรงนี้เลยว่าขี้เกียจไปแย่งขี้เกียจไปต่อแถวและเราก็ไม่ใช่ VIP ที่จะได้ไปก่อนคนอื่นเข้าใจไหมนะ ก็คือแบบเป็นคนที่ไม่ชอบต่อแถวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบวุ่นวายไม่เอานะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัด Hourglass ออกไปได้ง่ายๆเลยก็คือมันเป็นสีน้ำตาลนะเป็นสีที่ไม่ถูกโฉลกนะครับผมแล้วก็ อย่างใบอื่นเนี่ยที่เป็นตัว Horsebit ใช่ไหมใบนั้นก็สวยนะแต่ก็เป็นสีน้ำตาลอยู่ดีไงแต่ก็มีคาด Balenciaga อย่างเงี้ยแต่มันก็สวยแต่ก็ สีน้ำตาลเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับก็ตัดออกไปนะครับผมแล้วก็แจ็คกี้ใบอื่นๆนะครับที่เป็นใบสีน้ำตาลใช่ไหมแล้วก็ใบลายดอกไม้ก็ตัดออกไปได้อีกนะครับก็คือดอกไม้ก็ไม่ใช้อยู่แล้วครับน้ำตาลก็คือตัดออกครับง่ายมากๆโอ้โห เลือกแบบจาก มูเตลูล้วนๆแล้วก็เลือกจากความชอบตัวเองล้วนๆเลยนะครับ เพิ่งเคยมีใบแรกดมซะหน่อย กลิ่นหนังไม่หอมเท่า Chanel กับ Hermes นะส่วนตัวชอบกลิ่นของ ที่สุดก็คือ Chanel กลิ่นหอมมากแล้วก็ลองมา Hermes อันนี้ก็แบบก็มีกลิ่นหนังอยู่นะครับผมคือการ co-brand แบบนี้มันก็มีมาก่อนแล้วในโรงเกลือนะครับผมนะคือแบบ Louis Vuitton กับ Gucci อะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วนะครับผมและนอกจาก item ที่เป็นกระเป๋านะครับผมก็จะมีรองเท้านะซึ่งรองเท้าแบบคือแบบอะไรอะ งงมาก บ่ได้อะ บ่ได้เลยนะต้องเป็นคนที่แบบใจรักจริงๆนะมันไม่ได้สำหรับเรา มันอาจจะได้สำหรับคนอื่นนะครับผมนะอย่าว่ากันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ small leather good เขาน่ารักมากน่ารักมากน่ารักจริงถ้าเกิดคนใช้สีน้ำตาลได้นะ เอาเลยคือแบบเป็นดีไซน์ของ Balenciaga แล้วก็ เป็นลายแบบ monogram ของ Gucci อย่างเงี้ยน่ารักแล้วก็มี card holder อันนึงใช่ไหมที่เป็นตัว B อ่ะน่ารักนะส่วนสร้อยที่เป็นแบบ Balenciaga อย่างเงี้ยก็น่าจะหมดไปแล้วแหละนะก็ไม่เห็นของจริงเสียดายที่แบบไม่ได้เห็นอยากเห็นอยู่ว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจอีกก็เป็นรองเท้าที่เป็นทรงของ Balenciaga ที่เป็นหัวแหลมๆของผู้หญิงนะครับผมนะส้นสูงอันนั้นสวยมาก สวยมากจริงๆถ้าเกิดแบบคุณผู้หญิงนะฮะชอบใส่รองเท้าแบบส้นสูงๆอ่ะนะเอาเลยสวยมากสวยจริงๆนะของจริงก็สวย แล้วก็อย่างอื่นเนาะไอ้พวกลายดอกไม้อ่ะตัดไปเลยคือแบบ ไม่อินกับลายดอกไม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะแล้วก็มีพวก scarf ใช่ scarf เป็นแบบ monogram เนาะเป็น GG monogram แล้วก็ มี Balenciaga คาดสวยอันนั้นสวยจริงๆนะครับ แต่แปลกใจว่า ทำไมฝั่ง Gucci Balenciaga มันถึงไม่มีหมวก ถ้าเกิดมีหมวกมันต้องแบบปังมากอะ หมวก bucket อะต้องขายดีมากแน่ๆทำไมถึงไม่ทำงงรีวิวที่ดีต้องมีราคาและราคาน้อง Jackie 1961 The Hacker Project ใบนี้อยู่ที่ 113,400 บาท ก็คิดซะว่ามันเป็นของสะสมเป็น rare item ที่เก็บไว้อาจจะเป็นมูลค่าเพิ่มก็ได้ และทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับ Jackie 1961 The Hacker Project ใบนี้นะครับผมและใครไปช็อปกับคอลเลกชันนี้หรือว่าคอลเลกชันของ Balenciaga Gucci นะครับก็มาพูดคุยกันได้นะว่าได้อะไรกันมาบ้างนะครับวันนี้ in the Mix Online ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้มิกด้วยนะครับผมในการแกะกล่องถัดๆไปนะครับวันนี้ in the mix Online ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
In the mix.